สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับยายแดงอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ยายแดงก็สิเข้าครัวคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องยายแดงสิมาหมักหมูเนาะค่ะไว้เฮ็ดเมนูผัดเนาะจ้ะพี่น้องก็มาลงมือกันเลยเนาะค่ะ ค่ะหมูยายแดงก็ใส่สันคอเนาะจ้ะพี่น้องยายแดงก็ได้หั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ หั่นขวางเส้นหมูเนาะจ้ะพี่น้อง ของยายแดงก็บ่มีสูตรหยังดอกค่ะพี่น้องของยายแดงก็ใส่แบบกะๆเอาเนาะค่ะ ค่ะเราก็มาลงมือหมักกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็สิใส่น้ำตาลนำเนาะจ้ะ น้ำตาลทราย ผงนัวนำจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง จักหน่อยหนึ่ง รสดีนำจักหน่อยเนาะจ้ะอย่างละนิดละหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ซีอิ๊วขาวนำเนาะจ้ะ ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง ซอสนำเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำมันหอยนำเนาะจ้ะ น้ำมันหอย หมักให้มันนัวก่อนเนาะค่ะพี่น้องเวลาผัดเราก็ไปเติมอีกรอบนึงเนาะจ้ะถ้าบ่พอเนาะค่ะ ยายแดงสิใส่น้ำมันมะกอกนำเนาะค่ะพี่น้อง มันมะกอกหน่อยนึง ใส่น้ำเปล่านำเนาะจ้ะจักหน่อย ยายแดงก็สิใส่แป้งข้าวโพดนำเนาะค่ะพี่น้อง จักช้อนหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะยายแดงก็สิใส่มือนวดเนาะค่ะพี่น้องใส่มือคลุกเนาะค่ะเพราะว่ายายแดงก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มันจั่งสิเข้ากันดีเนาะค่ะ คลุกให้เครื่องมันเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้อง คลุกให้จนน้ำซอสมันบ่มีเลยเนาะค่ะ มันสิได้นุ่มๆ กับเครื่องมันเข้ากันดีเนาะจ้ะ ยายแดงเฮ็ดกินประจำก็นุ่มดีเด้อค่ะพี่น้อง เวลาผัดข้าวผัดหรือเมนูผัดผักเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เอาออกมาผัดเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิใส่ถุงไว้ แช่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะ ค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ยายแดงก็สิใส่ถุงที่เตรียมไว้เนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ยายแดงก็ได้ใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ถุงหนึ่งก็สิเฮ็ดได้ประมาณจานหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็สิเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะ เวลาเฮาสิเฮ็ดกิน เฮาก็ออกมาวางให้มันเซาเย็นก่อน ค่อยเอามาผัดเนาะค่ะพี่น้อง ผัดเมนูใดก็ได้เนาะค่ะ มันก็สิง่ายสำหรับเฮาเนาะค่ะพี่น้อง อยากกินผัดก็เอามาวางให้เซาเย็น เฮาก็เอามาผัดได้เลยเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาหมักไว้แล้วเนาะค่ะ ที่ใส่สันคอเพราะว่ามันมีมันแทรกเนาะค่ะพี่น้อง มันสิบ่ได้แข็งกระด้างจนเกินไปเนาะค่ะ ทีนี้เฮาก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปหมักหมูไว้ผัดไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ยายแดงแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย